สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราภรณ์ จันทรูป รหัสนักศึกษา หก สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก กลุ่มเรียน หก สี่ ศูนย์ หก เก้า สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการทำแผนผังองค์กรในแอป Canva นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็กดเข้าที่แอป Canva เลยนะคะ แล้วก็ค้นหานะคะ พิมพ์ว่าแผนผังองค์กรค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของแผนผังองค์กรนะคะ เลือกได้ตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็เลือกไปอันนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เปลี่ยนเป็นหัวข้อนะคะ พิมพ์ไปว่าโครงสร้างองค์กรค่ะเลื่อนปรับเปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้ตามความต้องการเลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็สามารถลบออกได้นะคะ ไม่ต้องการส่วนตรงไหนสามารถกดลบออกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราต้องการใส่ไปได้เลยนะคะส่วนในของรูปภาพนะคะ เราสามารถลบรูปภาพได้เลย แล้วก็เพิ่มเป็นรูปภาพของตัวเราเองได้เลยค่ะ มากดที่ม้วนฟิล์มนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็กดเพิ่มไปยังหน้าค่ะ แล้วก็ย่อลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เท่านี้นะคะจะเป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ